ก็เดี๋ยววันนี้ลองทำหมูย่างซอสญี่ปุ่นดูนะครับเราใช้หมู3ชั้นมาย่างไฟ น่าจะไฟกลางนะเพราะเตาผม มันไฟมันไม่ค่อยแรง
เราจะทำไข่ ออนเซ็นนะครับ ใช้หม้อตั้งอัตโนมัติเลย
25 นาทีช่วงรอให้หมูกรอบพอดีเลย
พอย่างไปประมาณ10 นาที นะครับ15 นาทีสิใช้ไฟกลางอ่ะก็หมูเราก็จะออกมารูปแบบนี้นะครับ
ก็นำซอสราดลงไปซึ่งซอสอ่ะเมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเป็น โชยุนะครับโชยุญี่ปุ่นน้ำมันงาแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็ใส่น้ำเปล่านิดหน่อยนะครับผสมให้เข้ากันแล้วก็ราดลงไปบนหมู จากนั้นก็ย่างต่อนะครับ ว้าว ย่างต่อให้น้ำซอส เข้าไปอยู่ในเนื้อหมู ลืมบอกไปว่าตอนที่ย่างหมูนะครับมันจะมีน้ำมันออกมาเราก็รินน้ำมันใส่ถ้วยเก็บไว้นะครับไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นยิ่งเอาไปผัดอะไรเงี้ยน้ำมันหมูจะมาเหมาะกับการผัดมากกว่าการทอดนะครับจะทำให้ผัดของเรารสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะครับเก็บไว้ใช้ได้เนาะ ย่างไฟกลางจนซอสเริ่ม หวดนะครับเริ่มแห้งแล้วก็พักปิดแก๊สได้เลยให้ซอสเข้าไปอยู่ในเนื้อหมูนะครับ
นี่เสียงความกรอบ
ตอนนี้นะครับข้าวก็สุกแล้ว แล้วก็ ปกติเขาจะไม่ใส่ไข่ออนเซ็นแต่ว่าผมจะใส่ไว้ข้างล่างนะครับ อยากให้ดูไข่ออนเซ็นที่ทำจากหม้อหุงข้าวเมื่อกี้ เป็นไง ชุบ นี่ ก็เป็นไข่ออนเซ็นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราท็อปปิ้งด้วยข้าวสวยร้อนๆ เกลี่ยข้าวให้ทั่วเราทิ้งตรงกลางไว้เดี๋ยวเราจะเอาไข่ใส่ตรงกลางอีกหนึ่งฟองนะครับ แต่ก่อนจะใส่ไข่เราจะใส่หมูที่เราย่างอุ้ยเหนียวแข็งติดเลยอะ หรือต้องอุ่นให้มันร้อนก่อน อุ้ยแอล จัดเรียงให้สวยงามนะครับแล้วก็เดี๋ยวไข่ท็อปอีกทีนึง
ท็อปด้วยไข่แล้วเราก็โรย ต้นหอมเข้าไปให้ดูสวยงาม ไข่เด้งดึงๆเลย ไข่เด้งดึงๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เอามาให้คนเทสของเรา ซึ่งกำลังสอนอยู่